การมองน้ำหนักโดยรวมนะครับจะทำให้เราเข้าใจวัตถุมากขึ้นนะครับ ลงน้ำหนักให้เป็นมิติ หนึ่งและสองก่อนนะครับนะน้ำหนัก แบนๆก่อนนะครับ แสงและเงา ซะก่อนนะครับ ถ้าเราร่างเส้นโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับนะอย่างเช่นเส้นเหล่านี้นะครับ ไม่หนักมากเราไม่ไม่จำเป็นต้องลบนะครับ ถ้าเส้นนั้นหนักมากเกินไปเราสามารถใช้ยางลบลบออกนะครับก็ได้เพื่อไม่ให้รบกวน นะเวลาเราลงแสงเงานะครับ เมื่อได้วัตถุรวมๆวัตถุแรกแล้ววัตถุต่อมาครับลอง ลงน้ำหนักรวมเพื่อให้สังเกตน้ำหนักแสงเงาให้ชัดก่อนนะครับ เห็นว่าเราจะพอมองออกแล้วว่านะครับพื้นที่ของแสงและเงาคร่าวๆนะครับเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อได้พื้นที่แสงเงาคร่าวๆแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดเริ่มลงน้ำหนักที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยเริ่มจากวัตถุระยะหน้าก่อนนะครับ หลักในการสังเกตแสงเงาอีกวิธีหนึ่งนะครับคือให้เราหลีตาดูที่แบบครับ หลีตาดูที่แบบนะครับเราก็จะเห็นแสงและเงาชัดเจนมากขึ้นนะครับ ให้หลีตาดูนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำหนัก แสงและเงานั้นเริ่มมีมิติมากขึ้นครับมีน้ำหนัก ที่น้ำหนักอ่อนกลางและก็เข้มนะครับอย่างน้อยสามน้ำหนักครับ วัตถุทรงกรวยนั้นนะครับเป็นวัตถุทรงมนนะครับ จะมีน้ำหนักที่เขาเรียกว่าเป็นเงานะครับเป็นเงาร่วมนะครับเกิดจากแสงแสงจากด้านขวาซึ่งเป็นแสงมากครับ ปะทะกับแสงด้านซ้ายซึ่งเป็นแสงรองนะครับก็จะเกิดเงาร่วมอยู่ตรงกลางเรื่อยๆอยู่นะครับ ต่อไปลงวัตถุทรงกลมนะครับเป็นวัตถุที่อยู่ในในระยะถัดไปนะครับ ลงน้ำหนักเงาที่เข้มขึ้นอีกนะครับ เห็นว่ามีการแบ่งพื้นที่ด้านนี้ที่เป็นแสงนะครับ เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะเป็นแสง สะท้อนนะครับ ตรงนี้เป็นเงานะครับเป็นเงาจัดๆนะครับ วัตถุที่มีสีเหมือนกันเนี่ยนะครับ ผู้เขียนต้องเข้าใจเรื่องน้ำหนักให้มากที่สุดนะครับ ในการผลักระยะ ให้เกิดมิตินะครับ ระยะหน้ากลางและไกลนะครับ ระยะหน้านั้นมีความคมเข้ม ชัดเจนมากกว่าระยะกลางและระยะไกลนะครับ และก็รายละเอียดของวัตถุก็มีมากกว่านะครับในระยะหน้า ระยะกลางและไกลนั้นก็ ค่อยๆกระจายลงไปนะครับ ระยะไกลนั้นนะครับไม่เก็บรายละเอียดมากนะครับจะเห็นเพียงแค่เพลนน้ำหนักแสงเงาคร่าวๆนะครับ น้ำหนักที่สว่างสุดด้านบนนะครับ เพลนด้านนี้นะครับสว่างที่สุดเพลนด้านนี้สว่างน้อยลงนิดนึงนะครับด้านนี้เข้มที่สุด นะครับในความเข้มนั้นนะครับก็จะมีน้ำหนักแสงเงาเรื่อยๆอยู่นะครับเหมือนกัน มีความแตกต่างเรื่องของเงา อยู่ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องการเน้นเงาตกทอดนะครับ เงาตกทอด ลักษณะเงาที่อยู่ใกล้วัตถุนั้นนะครับจะมีความเข้ม มากกว่าเงาที่อยู่ไกลจากวัตถุนะครับ ทิศทางของแสงนะครับ อาจทำให้เงาตกทอดนั้นเปลี่ยนไปบ้างนะครับหรือมีหลายทิศทางนะครับ นะ ในห้องที่สาธิตนี้นะครับมีทิศทางของแสงอยู่หลายทิศทางเหมือนกันนะครับ นะ แสงที่มาจากด้านด้านขวานั้นเป็นแสงหลักนะครับเป็นแสงที่จัดที่สุดนะครับ และจะมีแสงจากแสงไฟด้านบนอยู่ด้วยบ้างนะครับทำให้เกิดเงาตกทอดที่หักเหไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเงาตกทอดนั้นนะครับจะเบี่ยงตัวไปทางด้านซ้าย มือตลอดนะครับ ทีนี้เมื่อได้น้ำหนักส่วนรวมแล้วนะครับความคมชัดนี้ก็ยัง ยังไม่มีเท่าที่ควรนะครับดังนั้นนะครับเมื่อถึงขั้นตอนขั้นตอน เกือบเกือบสุดท้ายแล้วนะครับเราก็เริ่มมาเน้นรายละเอียด ของเงานะครับมากขึ้นนะครับ มีการเน้นมากขึ้น มีอาจจะมองเห็นรอยแตกด้วยบ้างนิดนึงนะครับ รอยเปื้อนนะครับถ้าสังเกตเห็นนะครับก็ทดลองเน้นดูนะครับ โดยเฉพาะวัตถุระยะหน้านั้นเราสามารถเน้นได้ ทั้งหมดเลยนะครับ ระยะกลางและไกลก็ค่อยๆผ่อนลงนะครับ เห็นว่าวัตถุนั้นเริ่มมีความกลม หรือมีมติ มีมิติมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเน้นวัตถุระยะถัดไปนะครับ เราสามารถเก็บรายละเอียดของวัตถุ ได้นะครับเท่าที่เรามองเห็นนะครับ ในระยะหน้าหรือระยะกลางครับ ส่วนระยะไกลนั้นก็ไปปล่อยออก เบลอไปอีกนะครับ ระยะไกลแล้วก็เน้นด้วยบ้างนะครับ แต่ความคมชัดนั้นนะครับจะสู้ระยะกลาง และก็ระยะหน้าไม่ได้นะครับ พื้นที่สีขาวก็จะมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้ขาวจนเกินไปนะครับจะมีน้ำหนัก ของพื้นที่อยู่นะครับ